สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวโลกทุกคนนะครับตอนนี้ก็อยู่กับช่องนุคุง Channel แล้วนะครับวันนี้เราจะมารีวิวอาหารกันอีกแล้วทุกคนอาจจะแบบว่าเบื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่นุคุงไม่เห็นทำอย่างอื่นกันบ้างเลยวันนี้นะครับพี่นุคุงไปเดินเซเว่นนะครับไปเจอพิซซ่าของเซเว่นนะแต่ปกติก็ไม่รู้มาก่อนเลยนะครับหรือว่ามันมีมานานแล้วแต่พี่นุคุงไม่เคยเห็นนี่ฮะ <laughs> เป็นพิซซ่าจากเซเว่นนะครับมันมีหลายหน้านะครับแต่พี่นุคุงได้มาหน้าเดียวเองเพราะว่าสาขานั้นเขาบอกว่าหมดนะครับจริงๆนะครับพี่นุคุงจะเอาหน้าฮาวายเอียนนะครับแต่หมดเลยได้หน้าของกะเพรามัดแล้ววันนี้คือจะมารีวิวหน้าเดียวมันก็กระไรอยู่นะครับก็เลยจัดมาเป็นพิซซ่าฮาวายเอียนนะครับจากพิซซ่าฮัทเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นอะไรนะเดี๋ยวขออ่านก่อน Big Slice หน้าฮาวายเอียนนะครับแล้ววันนี้นะครับเราจะมา VS กันดูว่าพิซซ่านะครับของเซเว่นราคา 79 กับพิซซ่าของพิซซ่าฮัทนะครับราคา 199 บาทว่าอันไหนมันจะคุ้มกว่ากันนะครับเรามาเปิดของเซเว่นก่อนเป็นหน้ากะเพราเหมือนผัดกะเพราไหมเปิดตรงไหนวะ
เปิดตรงไหนวะ
นี่นะฮะทุกคนมาดูก่อน หน้ากะเพราแต่มันไม่มีกะเพราเนาะเดี๋ยวลองมาดมกลิ่นดูก่อน เฮ้ยแต่มันมีกลิ่นกะเพราแรงมากเลยนะทุกคน เหมือนผัดกะเพราราดข้าวมาเลยอะ โอเคเดี๋ยวเราลองมาเปิดของพิซซ่าฮัทกันนะครับอันนี้เป็นหน้า Hawaiian Big Slice นะครับมันจะหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ โอ้ย น่ากินอยู่นะทุกคน แต่มันเป็นแบบสามเหลี่ยมนะครับเป็นชิ้นใหญ่นี่ มีกลิ่นของก็ฮาวายเอียนนะเนาะเราก็เห็นหน้าตาไปแล้วแต่เราไม่รู้ว่ารสชาตินะครับอย่างไรอร่อยกว่ากันหรือคุ้มกันเดี๋ยวเราลองมาชิมพิซซ่าของเซเว่นก่อนนะครับหน้ากะเพรา นี่นะฮะเดี๋ยวเราลองมาชิมก่อนนะครับ ก็กลิ่นกะเพรานะครับ มันจะมีกลิ่นของกะเพราแรงมากเลยนะฮะทุกคนแล้วมันจะมีแบบเค็มๆอ่ะเค็มๆเหมือนกับเรากินผัดกะเพราที่ใส่น้ำปลา แป้งก็พอใช้ได้แต่ไม่ถึงกับนุ่มมากเพราะว่าเราอะเอามานานแล้วไงแล้วมันเริ่มร้อนละ
แล้วมันเริ่มร้อนละ
<laughs> เริ่มเย็น อันนี้มันเหมือนไม่ค่อยมีไส้ติดนะเดี๋ยวเราลองมาดูแบบที่มันมีไส้ติดเยอะๆกันนะครับติดคอเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้เนาะมันยืดเลยอันนี้มียืดมียืด อันนี้มีใบกะเพราด้วยทุกคนเฮ้ยมันมีใบกะเพราจริงๆเลยมันไม่ใช่มีแค่กลิ่น มีใบกะเพราจริงด้วย ลองมากินชิ้นนี้ดูก่อนว่ามันจะมีรสชาติอย่างไรนะครับ อร่อยอ่ะทุกคน อารมณ์เหมือนเรากินซาลาเปาไส้หมูอ่ะแต่มีกลิ่นของกะเพรานะครับ ถือว่า อร่อยอยู่แต่พี่นุคุงก็เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะครับพิซซ่าหน้ากะเพราเนี่ยเพราะปกติมันก็เป็นพวกฮาวายเอียนพวกซีฟู้ดนะครับที่ไปกินเดี๋ยวเราลองมาชิมของพิซซ่าฮัทกันบ้างนะครับเมื่อกี้นะครับพี่นุคุงกินพิซซ่าหน้ากะเพราไปแล้วแต่ลืมใส่ซอสนะก็เลยทำให้รสชาติมันเค็มอย่างเดียวมันไม่มีหวานแต่เดี๋ยวเราลองมาใส่นี่ดีกว่าเป็นพริกป่นแล้วก็ออริกาโน่นะครับนี่ เดี๋ยวเราลองมาใส่ก่อนแล้วเราก็มาชิมกันใหม่นะครับ อยากกินนะน้องๆก็เลยซื้อมาเลย นี่นะฮะทุกคนเราจะลองมาชิมหน้าพิซซ่าฮาวายเอียนนะครับของพิซซ่าฮัทนะบัฟเลยเนาะ เขามีซอสมาให้ด้วย อ่ะตอนนี้นะครับพี่นุคุงลองชิมไปแล้ว2คำนะลองชิมไปแล้วมันก็คือพิซซ่าฮาวายเอียนทั่วไปนะครับแต่เขาก็แป้งนุ่มอยู่นะครับถือว่าอร่อย คือรสชาติเนี่ยแตกต่างกันอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นคนละหน้านะครับเรามารีวิวแป้งดีกว่าแป้งของอันนี้ก็เหมือนจะนุ่มกว่านะครับ แล้วก็อันนี้มีไส้เยอะกว่า เรามาสรุปกันเลยดีกว่าว่า79 บาทกับ199 บาทอะไรคุ้มกว่ากันนะครับของเซเว่นราคาถูกกว่าของพิซซ่าฮัทนะครับราคาแพงกว่าส่วนรสชาตินะครับอันนี้มันเป็นรสชาติกะเพราอันนี้เป็นหน้าฮาวายเอียนมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วอ่ะอันนี้นะครับชิ้นน้อยกว่าอันนี้ชิ้นใหญ่กว่าถามว่าอะไรอร่อยกว่ากันนะครับถ้าพี่คุงนะอันนี้อร่อยกว่าเพราะว่ามันเป็นหน้าฮาวายเอียนนะครับแล้วก็มีพวกซีฟู้ดด้วยนะครับส่วนอันนี้ถ้าคนชอบหน้ากะเพราหรือว่าหน้าแปลกๆอันนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะครับ
ถ้าเป็นฮาวายเอียนเหมือนกันก็คิดว่าน่าจะอร่อย
จริงๆเราต้องเอาฮาวายเอียนเหมือนกันเนาะแต่เซเว่นที่เราไปซื้อมันไม่มีนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับก็แนะนำให้เอาพิซซ่าเซเว่นนะเพราะว่ามันถูกกว่านะครับถูกกว่าครึ่งต่อครึ่งเลยส่วนคนที่งบเยอะนะครับก็แนะนำเป็นพิซซ่านะครับหน้าฮาวายเอียนของพิซซ่าฮัทนะครับ สรุปอย่างนั้นเลย ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับช่องนุคุง Channel สำหรับคลิปนี้นะครับพี่นุคุงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับปิดคลิป